คูณ12แล้ว ทองก็มาดี1,500ไปดิ เอาเรื่องจัดๆครับผมทุน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
อ่ะเอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็เจอกับผมเฮียป๋องนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในหน้าเกมสาวถ้ำนะครับ Tesselate Attack นะ มาเอาทุนมา50นะครับผมวันนี้ก็มาลองหน่อยวันนี้มีสูตรเด็ดนะแนะนำนะครับผม bet 3แล้วก็ bet 5นะ มาทำแล้วไปเลยนะครับผมมา คลิปนี้ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะไม่แนะนำให้ทำตามนี้ครับผมเช่นเดิม เทอร์โบหน่อยสิ ลืมเปิดเทอร์โบเลย <coughs> โอเค คิงมาหน่อยลูก ม่วงครับ เรียบร้อย เป็นไงล่ะ ทุน50 bet 3 bet 5ครับ bet เป็นเลขคี่เลขคี่โอเคสวย10ไหล นั่นแหละ โอ้ ของแท้ ไปครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะครับผม มาดี แม่มาหน่อย ไม่เข้าเลยว่ะ เสียดายของจริงๆนะครับผม โอเค <coughs> มา เฮ้ย โอ้ หวานเจี๊ยบ โอเค ไปต่อ3หมุน สวย คิงมา มาน้อยมาก โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เสร็จแล้วเราเบ็ดขึ้น5ไปเลย ดูดี โอเค คิงไหลหรือเปล่า มาด้วยครับ ของแท้ มา สวยจัด scatter ยังไง <coughs> โอเค นั่นแหละ พอเข้าแล้วก็เพิ่ม bet เท่านั้นแหละ มา10หมุน10ไหลหน่อย เฮ้ย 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 สวยฮะ ยังไงต่อ แยกไหล โอเคครับผม 10มาหรือเปล่า เอตก สวย โอเค มา 4ที สวย มาครับคิงโอเค โอเคอีกทีเดียวครับ <coughs> เอาเรื่อง181ครับ ไปเบ็ด10เข้าแล้วเรียบร้อย เอาว่ะ มา สวยแยกตก แยกตกเต็มจอ คอมโบไม่มีครับตัวคูณได้อยู่นะคูณ6นะครับผมเพิ่ง8หมุนเองไม่ต้องรีบร้อนนี่แหละ เสียดายเลยว่ะตัวคูณมาช้าเลยแบบนี้เพิ่งพูดไปเมื่อกี้ คูณ12แล้วทองก็มาดิ 1,500 ไปเด้ เอาเรื่องจัดๆครับผมทุนน้อย 100% จริงๆนะครับผมมา <coughs> คิงไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เกินไปไหมอ่ะ10ไหลหน่อย ลูกชาย มา เสียดาย10 10 10แม่ม โอเค โอเคเลยฮะ <coughs> มา สวย 360สุดยอด เบ็ด10แล้วเนี่ย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดๆนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่าฝากกดไลค์คลิปกดติดตามช่องให้กันด้วยนะจ้าวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนจ้าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ